โอ้ยคำยอนจะบ่จะเอาออก เออ ให้เจ้าของกับพุ่นหน้า
บ่อันนี้สิสัมภาษณ์คุณพ่อนี่นะคะ ว่า เป็นจังไดมาจังไดมาแต่บ้านแพงคือพ่อหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ เป็นจังไดก็พ่อที่ไปที่มาค่อยได้เข้ามาในลึกคักปานนี้ในดงในป่าคักปานนี้พ่อ
ลูกสาวอยู่เกาหลีใต้
ค่ะลูกสาวอยู่เกาหลีใต้
แล้วเขาคำฝันลูกสาวว่า
โอ้
อันปูหันมาแต่พุ่นแหละ มาแต่บึงพุ่นแหละ มัน
อืม
แออัดคนหลาย
โอ
อยากมาพักผ่อนอยู่นี่
้ อืมอืมอืม
บาดที่นี่หลังคาก็บ่มีก็เลยไปเขาคำฝันลูกสาวอยู่เกาหลีใต้ว่ามาเบิ่งแหน่จังใดหลังคามุงมันเกินว่ามันร้อน
อืม อ
เออื
ม
เออพ่อกับแม่ก็เลยดันบุหามาตามคำฝันก็เลยเจออยู่นี่
โอ้ โอ
ตามคำฝันอีห้ลี
เฮ้อฝันฝันที่เป็นจริงก็ว่าได้เนาะพ่อเนาะ
ก็จะว่าสั่นตัว
ปาด โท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 
ไปมา
เกิดมา
โอ้บัดนี้มานี่ ดันด้นมานี่ฮู้จักที่อยู่ตรงนี้บ่คือมาถึงจังได
ถามมาแหละที่แรกเลยนะอันนี้เที่ยสามแหละนี่
อืม เออ
บ่แม่นหน้าพี่หน้าน้องแต่ว่า
อ่า
บ่บ่บ่
ไผว่าบ่ได้มี
นำมาตามคำฝัน
อีหยัง มาตามความฝันให้ว่าบ่มีว่าเป็นญาติพี่น้องหรือว่าใดๆทั้งสิ้น
ถามมา บ่ บ่บ่
อืม
โอ้
โอ้ อันนี้ไปพ่อคุณพ่อเพิ่นอยู่ดอนหมอทอง คุณพ่อเพิ่นก็เลย ว่าสิมาเดินทางมา
หาปูอยู่นี่มาพักอยู่นี่ปูหั่นอยู่พุ่นมันแออัดคนหลายแล้ว
อืม อืม
ค่ะ
มันหนหวยมุดมัดจังใดบ่จักเลยอันนี้เพิ่นเว้าแบบนี้
โอ้อันนี้ปู่ศรีสุโธเฮานี่เนาะ ปู่หยัง
ปูหยัง
โอ
เออ
โอ้
้
ปู
ปู่วิรุณตะโค
เออ
วิรุณตะโคเด้อสุสุ
พี่รุ่นปักโข
ปะโค
ปักโค
เออ
โอ
เทื่อ้สามแล้วนี่มานี่
โอ้ ได้ข่าวว่างวดที่แล้วนี่ที่สำคัญก็ได้โชคได้หมานกัน
งวดแรกมาได้เก้าศูนย์ตัวเดียว
อืม
โทนๆเลย
โอ้ทนทนเลย
ศูนย์เก้าจะดอก
เออศูนย์เก้าแม่นเก้าศูนย์
เออศูนย์เก้าเออ เออศูนย์เก้าค่ะเนาะมันออกศูนย์เก้าค่ะ
ศูนย์เก้าเออ
คุณพ่อค่ะอ่า
บานนี้งวดเมื่อกี้นี่บอกจังไดบ่บ่เข้าเพิ่นบ่เข้าตรงบ่เข้ามาได้
อืม อืม
แปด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 เก้าแปดแปดอันนี้แหละ
อืม
บ่เข้า
อืม อืม
จะเป็นหยังบุ
อืม
บ่ได้ไปรบกวนบ่ได้มารบกวนเพิ่นดอกมาสักการะบูชาเพิ่นมาไปตามความฝันของลูก
อืม อืม
ฝันบัดฝันอยู่เมืองเกาหลีใต้เพิ่นยังอยู่พุ่นอยู่ได้เดี๋ยวนี้ก็ได้
โอ้ ลูกก็ยังอยู่เกาหลีใต้อยู่
แม่น
ฝันว่าเห็นปู่วิรุณนี่เนาะ
เออปู่ที่รุ่นพ่อโกนี่แหละ
เออ เพิ่นว่ามาอยู่สถานที่แห่งนี้ เอาเพิ่นว่าคือว่าย่ายอยู่หน้าเด้ขี่รถสวนกัน
อืม นั่นแหละ
ย่ายอยู่หันเหรอว่าซั่นว่ะ
อืม
อืม
มีอะไรว่า
อืม
เท่านี้แหละ ที่ไปที่มาก็ได้ มาตามความฝันเป็นจริง
ค่ะ
อืม
บ่เป็นจริงก็แบบนี้ละ
โอ้ก็แปลกได้มามา
อืม
อืม
อะไรจังไดพอมาถึงได้จังได
อืม โอ้ให้แอดมินเขามาก็สิมืดตึบอยู่ได้บัดนี้บัดออกนี่พี่จานำทางเด้อ
ถาม อืม ถามมานำทาง
เพราะว่า FC แอดสิได้ไปรับ FC ล่อลงเรือ ไปท่าเรือวิสาหกิจโศกโพพ่อต้องไปรับ FC FC เพิ่นไปเรือท่าเรือบ่ถึก
อืม
FC เพิ่นโอ้อยู่พุ่นเนาะเอาขออนุญาตคุณแม่เพิ่นก่อนบ่คุณยายโอ้คุณยายนั่นบ่ที่เพิ่นอยู่รถมานี่บ่พ่อเบิ่งดูแม่นบ่อืม
เออคนดี อันนี้
โอ้เป็นเรื่องที่แปลกและ
อืม
แปลกอยู่เลย
อัศจรรย์เนาะ
อืม แปลก
แบบบ่
ว่า
อัศจรรย์
บ่บ่บ่ฮู้จักกันมาก่อนและมาถึงได้จังได
ทีนี้ ก็แสดงว่า
อืม
ก็งงเลยเนาะ
แสดงว่า แสดงว่าปู่นี่
ตามมาหามทิ้งลงไปปลูก
ไปเบิ่งไปแย่งลูกหลาน
โอ้อยู่เกาหลีใต้พุ่นเนาะ
บ้านเฮาพุ่นนะ สั่นให้ได้จะฝันมาแบบนี้
โอ้ฝันได้มากก็เลยได้นำดอกไม้ดอกไหลมาปลูกให้เพิ่นนำเนาะต้นกล้วยต้นอ้อยเด้อค่ะ
ค่ะพี่น้องคะคนหัวค่ะ
เริ่มต้นครั้งแรกเลยนี่แบบนี้แหละ
อืม อ
คนหัวลุกแล้วพี่น้อง
ืม
ที่มาของ
อืมอืมอืมเอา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 แนวบ่เคยพบก็ได้พบ แนวบ่เคยพ้อก็ได้พ้อแนวบ่เคยฮู้ก็ได้ฮู้
อืม
ค่ะพี่น้องคะซึ่งคุณพ่อเพิ่นบ่บ่แม่นญาติบ่แม่นพี่แม่นน้องที่ให้ที่หน้าตรงนี้เนาะตามาตามความฝันว่าซั่นค่ะพี่
อืม
เออมาตามความฝันเด้อ
น้องคะ ค่ะ มาตามความฝันว่าซั่น
อันนี้บัดนี้ลูกทางช่องพร พารวยแหม่มพาโชค สุพารวยพรชาแนลแหม่ม
สุภารวย
โอ้ยอย่าเฝ้ามาถ่ายหลายขี้ไล่นี่
คนข้อเลข เอาที่ไรก็เอารถแม่จังสิเด้สดสดธรรมศาสตร์แม่
เศร้าเศร้า บ่บอกกันก่อนเนาะเออ
เอาสิละธรรมศาสตร์แม่ธรรมศาสตร์
นกไส้มันเมื่อแล้วเนาะผู้มันมักเว้า
เพราะ อืม อันนี้ช่องทางช่องบ่มักปรุงแต่งเอาแบบธรรมชาติไปเลยแม่ แบบ
จ้า
ความจริงใจนะแม่ความจริงใจอยู่ใส่เฮาตาม
จ้า
เอาความจริงว่าเฮาสิบ่ได้ไป
อืม
บ่ไปแต่งไปแปลงอันใดให้มันดีขึ้นนะนะแม่ก็คือว่าเพิ่นว่าจังไดเฮาก็ไปจังซั่นเลยจังซี่นะแม่เป็น
อืม อันเพิ่นเว้าจังไดคือได้มานำเพิ่น
ลูกเป็นสายบุญบ่อนใดกำลังเฮ็ดกำลังสร้างบ่อนใดบ่มีห้องน้ำบ่อนใดบ่มีโน่นนี่นั่นนั่นล่ะแม่ยัง
บ่ อันนี้หั่น อิหยังก็ปู่เฮานี่หั่น
เออ
ปู่ท้าววิรูปักโขเพิ่นว่าเพิ่
อืม
อ๋อค่ะวิรูปโข
นหั่น จ้า
อืมเพิ่นว่าติแม่ อืมอืม
จ้าเพิ่นว่าให้เฮ็ดเพิ่นขึ้นมาเพิ่นมีร่างทรงมาแต่พูนบ่ฮู้จักเขาเจ้าดอก
อืม
ไทยอุบลมาแต่กรุงเทพมาแต่อุบลมาแต่โคราช
อืม
ผู้เฮ็ดองค์ปู่มาให้นี่ไทยโคราช
โอ
อ๋อ้ค่ะ
จ้าเพิ่นว่าปู่ไปนำเพิ่นมา
อืม ให้
คือให้มาไกลแต่มันบ่เชื่อหมู่อยู่นี่มันบ่ฮู้จัก
อืม
เพิ่นว่าแล้วก็เลยได้เฮ็ด
ผู้เป็นเจ้าของหน้านี่บ่รู้เรื่องเลยว่า
กะบ่ฮู้ฮู้แต่ว่าหม้องนี้มันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่เกิด
โอ้ฮู้ฮู้แต่ซ้ำนั่น
นบมาแต่เกิดค่ะ
โอ
น้องอันนี้อีพ่ออีแม่บ่พาหายพาดา
้ อืมอืมอืม
จ้าน้องอันนี้หั่น้
โอ
ฮู้ว่าแต่เพิ่นเว้าเฮาก็เชื่อปั๊บโลดเฮาฮู้ว่ามีหม้องนี้มันศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วหั่นนะ
อืมแต่ว่าเฮาแค่เฮาบ่รู้ว่า
เฮาบ่ฮู้ว่าแม่นหยังค่ะเป็นปู่องค์ใด
เป็นปู่องค์ใดเป็นเป็นย่าองค์ใด
ค่ะ
จ้า
อืมค่ะ
เฮาฮู้ว่าแต่ที่ของเฮานี่มันเป็นแดนมหัศจรรย์เป็นแดนศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วหั้นนะ
อืมค่ะเพราะว่าอุดมสมบูรณ์หลายแม่
จ้ามันอุดมสมบูรณ์
อืม
ค่ะ
ไปลงไปหาองค์ปู่ก่อนค่ะ
ไปไปซะหน่อยไปไปอ้าวไปพี่น้องไป นี่ละแอดก็สิทาย
อันซุ่มซุ่มผมบ่ทันมา
ค่ะ
ค่ะพี่น้องคะนี่ล่ะ
อืม
หาน้องอันหาล้างใจก่อนผู้มันเมาเป็น
ตามคุณแม่เพิ่นไปค่ะ พี่น้องคะ FC ค่ะ
อืม
คุณแม่เจ้าของหน้าเนาะ
อ่ามันอันหน้านี่มันเป็นสามพี่น้อง
อืม
สามเอ้ยน้องได้ผู้ละแค่อันแถวนี่
ค่ะ
แล้วมันมีต่อใหม่ใหญ่อีกได้อยู่พูดพูด
บ่แม่ต่อตะเคียนบ่
เดี๋ยวสิพาไปเบิง
อืม FC เอ้ยผู้ถ่าไปหับกระถาก่อนเด้อพี่น้องค่ะ
ต่อมา ใครมาเห็นกะ
อันนี้
ใครมาเห็นกันนะ
ไม่ๆสดๆเลยค่ะ
ตอนนั้นใครไปเห็นกันนะ
บ่โอ้เดี๋ยวสิให้พาไปแม่
เดี๋ยวสิพาไปเบิง
ค่ะ หาตัวดีตัวเด็ดฝากตอนพี่น้อง เอ้ยให้ว่าคันมาเอง
แล้วแต่บุญไผมันเด้ออันนั้นหั่น
เออ มาบ่ถูกอันนี้บุญไผมันแม่นอยู่แม่แม่น
เขียนให้บันไดก็บ่ได้ว่ายาดิปูเขียนให้บันไดก็บ่ได้สันหั่น
อืม
บุญไผบุญมั่นเนาะ
อืม
สัน
แม่เนาะ
เอาสองหนึ่งคุณคุณยายว่าสองหนึ่งสันเพราะว่าสองเก้าไปแล้วมันเป็นเลขหนึ่งอีหลี
อ่า
เลขหนึ่งไทยสันเพราะว่าเป็นเลขเก้ามันมี
เขามาในป่าในดงเนาะตามหาเจ้าพ่อพี่
อืม
หางหั่นนะ
น้องคะให้กำลังใจ
ค่ะ
FC แอดมินทุกคนเลยเด้อ
หน้าพักกระจอง
อืม โอ้โหโหคันมัน
เบิ่งแน่นั่นกินอยู่บ่
ซื้อไปลวกใส่ผักขนมจีนได้เป็นหยังนี่เนาะ
จ้า บ่ได้ยากลงเก็บเอาเลยค่ะบ่อยากซื้อหั่น
โอ้ โอ้
หันสันลงหันสันเอากำละสี
ย โอ้คือสิได้กินอันกำละสิบพุ่นละแม่ซ่อมเบิ่งน่ะอันสิ
หันลงเอาเองหันเอาซื้อๆให้พี่น้องมาหัน
อ่าลองเอาเองบ่ ลองเอาเองก็สิบ่คือดอกแม่เอ้ยอืม
นี่ได้เบี้ยเก่าพ่วมสิเกิดได้หันคุณแม่
อื ม
เนี่ยดอกเราเรื่องมันเฒ่าตายแล้วพ่วมเกิดใหม่น่ะ
ค่ะเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ก็ย้อนปู่เพิ่นอยากมาอยู่พี่น้อง
อ่าเบิ่งเอา
ฝนก็ตกห้ามแอดมินแล้วเด้อพี่น้องเด้อฝนตกห้ามแล้วบัดนี้
โอ้ว่าว่าเป็นปันไดเด้
อืมโอ้ยสถานที่ค้นพบแห่งใหม่เด้อค่ะ พี่น้อง มาในฝันค่ะพี่น้องค่ะ ฝันที่เป็นจริง
ค่ะ
ฝันอยู่เกาหลีใต้พุ่นนะพี่น้องเด้อให้พ่อให้แม่มานำหานี่พี่น้องบ่แม่นว่าฝันอยู่บ้านเฮาได้เดี๋ยวนี้มาเป็นตะงึดตะงอพี่น้องเอ้ยอืม
อืม
อืมอืมสาธุสาธุปู่เอาวันนี้แอดก็สิจุดธูปขอปู่กันเด้อสิบบ้านซาหาบ้านเลืออีพ่อเอ้ย
คุณได้ลูกเข้าหันที่จะไฟบ่ล่ะ
มาลูกมามื้อนี้ก็บ่ได้เตรียมอิหยังมาเด้อพ่อเด้อเพราะว่ามาแบบ
เอาปูสาดนั่งแน่อยากจะนั่งซะก่อน
อืม
รถดินเขาก็บ่เอาเขามาให้มันข้างยากแล้ว
อืม อืม
นี่เราค่ะพี่น้องคะมาหอดปูกันแล้วค่ะ
เอาพับโหลดมันจังอันนั้น
อืม
พับเอามันจังหนา
อืมครับ
เอานั่งเลย
อืม
ก็เลยนั่งจ้า
ปูแล้วพี่น้อง โอ้ยฝนก็ตกลงเม็ด
นี่ร้านไปแก้หินมาให้มันสิเอามาเฮ็ดโซ่บองไหนให้ละ
มาปลูกต้นไม้ต้นตอกให้มันเย็นให้มันซุ่มให้ดูแล
บอกเอา
งามหูงามตา ดอกไม้ดอกดาวเรื่องหรือดอกหยังบุดาวเรื่องแหละเนาะ
เรื่องคือดอกเรื่องนี่เด้อ
เออให้หุ่งให้เฮือง
ดอกแล้วเรื่องหลอกมะลิบอกเพิ่นว่ามื้อนั้น
ดอกดาวเรื่องดอก ดาวเรื่องต้นไม้ต้นกล้วยสุกให้ลาบให้ผู้ขานี่สุกเดี๋ยวลาบจะได้มาสร้างเด้อแต่สร้างได้ซ้ำนี่ยับมา
เนี่ยเฮาว่าสิสูบดินมาถมนี่ เฮ็ดบ่ทันได้
จอบมาซ้ำนี่แหละมัน
เยี่ยมให้
ขาด
แล้ว
ขาดมาพึ่งปู ขาดทุนทรัพย์อยู่
อ้าวเข้ามาค่ะเข้ามา
ยังบ่หลายมีอยู่ดอกบ่หลาย
ค่ะพี่น้อง FC ค่ะ
เขามาลึกมาไกลเพื่อที่ได้ใส่ทุนบ่หน่อย ปูหูแจ้งเห็นจริงก็ขอได้เด้อ แสดงปฏิบัติขับสีอยู่นี่ ไปหามา
จ้าเพิ่นเอาองค์ซ้ำนี่อยู่นี่หันเอาแบบนี้เพิ่นไปเฮ็ดเองต่างว่าหัน
เพิ่น อืม บ่
สร้างบ่คือว่าสิเฮ็ดจังซี่ แต่ว่ามือสร้างไปจังซี่
อืม
ได้รูปร่างองค์ปูแบบบ่ออกมาแบบนี้แล้วว่าเอาเพิ่นส่งมาให้อันเดียวกันกับเห็นอยู่ในหนองบ่สีสนอกแม่นว่ะ เห็นอยู่ในหนองแบบนี้เนาะ อันนี้ เห็นในฝันกับอันนี้ว่ะ
อันนี้
เห็นอีหลีกับอันนี้ว่ะบ่ให้เห็นจักเนื้อเด้อปูลูกหลานบ่อยากเห็น
เพิ่นให้ปลูกต้น
อ้อยต้น
กล้วยได้บาดนี้ปลูกนั่นแหละเนาะเออแม่ส่งกับบ่ได้มาเดี๋ยวนี้หั่น
ต้นกล้วยเขาปลูกลงมาข้างมานี่ก็ได้ก็ฮะ
เอาทางมาได้เลยบ่
แม่นบ่มันจังไหน
ว่ามันแคบแล้ว
เอาจังไหน
แคบแล้วแล้วเที่ยวเอาของเอาหยัง
เขาปลูกนี่สิบ่หุ้มบ่บ่เอาเอานี่เป็นดีแล้วแต่ว่าเอาลุ่มๆ
มาท้าเอาหินเอาหยังมาเอาทรายเอาหยังมามันรถลงลงอะไรผม
แต่ย่านผู้ลางคนใจถอดอยู่เพราะว่าขานี่ขาลุยอยู่แล้วเด้
เอาเราบักหนาขึ้นไปสักก่อน สิเอาดินมาถมอีกอยู่ค่ะ
แต่ย่านพี่จ้าใจถอดก่อนเด้อ
สิพุ่มขึ้นอีกอยู่
ต่อไปมันสิได้ท่องเที่ยวได้ดีเนาะ
เว้าหยังไปเลย
ต่อไปมันสิท่องเที่ยวได้นี่
มันก็ต้องขยายขึ้นมาเลยเนาะตา
แม่น
บ่อันไปสร้างดินเขาอยู่สามสี่โลอยู่เขาก็เอามาให้นี่ อยากให้มันสูงขึ้นจักหน่อยนี่นะให้มันสูงขึ้นจักหน่อยจังสิเทรอองค์ปูนี่เทพื้นปูนใส่สนอกดอกในนี่
บอกแม่แล้วลูกเริ่มสิตกน้ำลูก
ปลูกน้ำทางมา
ปลูก
แต่ว่าองค์หันมันว่าง
เออคนสวย
นี้
บอกหวยให้ยายหน่อยสินางไม่รู้เหรอ
เออเออ
อ้าวปูเอ้ยอย่ามาให้เลยเด้อต้นกล้วยต้นอ้อยนี่งามๆเลย
จ้า จ้าใครซื้อหนังกัน
กล้วยหอมทำได้นี่กล้วยก็ได้ กล้วยหอมกล้วยไข่ได้นี่ปูเอ้ย
ค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแอดขึ้นตัวเลขให้เบิ่งที่หลังนะคะพี่น้องค่ะแอดกำลังขออยู่นะคะ พี่น้องเนาะค่ะเดี๋ยวแปะให้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะอ้าวมีบุญวาสนาเดินทางมาหอดปูหอดยาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ